มาครับพี่น้องป้องไปกูทุกคน ตื่นมาต้องนี่กาแฟ อุ่นๆจักหน่อยครับ ต้องกาแฟอุ่นๆจักหน่อย ก่อนที่ อาบน้ำไปทำงานทำการครับ พูดถึงว่าก็กินข้าวแล้วแหละตามด้วยกาแฟ โอ้มีแหงท้องวาบวาบครับพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์บ่วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้ อาทิตย์สีแดง หอม ชื่นใจ จิบกาแฟใจเย็นๆอาบน้ำไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง เอางานบ่ายครับ กินข้าวเบิ่งวงเบิ่งข่าวแล้วก็ อาบน้ำไปเฮ็ดงานนั่นตัว ตามข่าวชายแดนครับ ชายแดนฝั่งมื้อนี้เบิ่งฝั่ง สระแก้วครับสระแก้ว เป็นเรียตนอยู่ แต่ว่าก็ ดีใจนำอยู่ครับ ว่าออกข่าวนะ ผู้มีโฉนด ผู้ว่า เพิ่นก็บ่รู้เนาะผู้ว่าเพิ่นก็มาใหม่หรือจั่งใดก็บ่รู้บ่รู้จัก ตรวจสอบบ่คือจั่งใด เขมรมารุกล้ำเป็นสิบยี่สิบปี ประชาชนก็เดือดร้อน เธอเมื่อมีโฉนดที่ดินถ้าเฮ็ดทำกินบ่ได้เหลือส่วนเพิ่นอยู่ ก็สู้ๆนะครับเด้อแม่ทัพ หนึ่งสอง กับผู้ว่า เอาแผ่นดินไทยกลับมาให้พี่น้อง ชาวไทยฝั่ง อรัญญประเทศฝั่งสระแก้วนะครับมาให้เพิ่นซะ นั่นคือแผ่นดินไทย สิไปนั่งตูโมอยู่ ฟังข่าวกับ ศูนย์แทนชาวบ้าน ผู้ว่าก็บ่รู้อีโหน่อีเหน่หรือจังไงก็บ่รู้ เขามารับหน้าที่เจ้าบ่ตรวจสอบบ้านเรือนบ่ตรวจสอบพื้นที่ของเจ้าที่รับผิดชอบบ่ จังให้พี่น้องชาวบ้านต้องเดือดร้อน ฟังข่าวกับโอ้ย มาทำกินเป็นสิบปีประสันว่าโอ้ยตายตายตายแล้วพี่น้องคนไทยเขาจะเฮ็ดหยังกินจะได้มีพื้นที่เฮ็ดกินบ่พี่น้อง ผู้ว่าเด้อฝากผู้ว่านี่เด้อ ไปเอาเฮ็ดตามให้ถูกต้องมีแต่ มีโฉนดหยังก็เฮ็ดให้มันถูกต้อง ให้พี่น้องคนไทยเขามีทับที่ทำมาหากินบ่แม่นที่ให้ ให้เขมรมาอยู่ทำกิน เป็นสิบกว่าปีแล้วว่าซั่นอู้เบิ่งฟังข่าวแล้วก็เหลือตนเพิ่น นั่นล่ะผู้ว่าก็ไปเฮ็ดให้มันถูกต้อง ผู้มีโฉนดก็เอาตามโฉนดเพิ่นนั่นนะครับ เอาสู้ๆเด้อผู้ว่า จังหวัดตาแก้ว แม่ทัพภาคหนึ่งก็สู้ๆครับผมจะให้มันเอาแผ่นดินไทย มา เอาไปได้อย่าไปให้มัน เราต้องเอาแผ่นดินไทย มุดปักยุ่มใด ธงชาติไทยก็อยู่ตรงนั้นแหละ สู้ๆนะครับชาวจังหวัดตาแก้ว ญาติพี่น้องผมก็อยู่ตาแก้วก็มี แซ่บมีแฮง